คลิปที่แล้วที่ผมได้ลงไปเนี่ยก็คือการทำอีเวนต์นี้ใช่ไหม ผมนั้นได้แค่ หกพัน แต้ม และไม่ใช่แค่นั้น ผมได้ไปเห็นยูทูบเบอร์ช่องอื่นที่เขาทำเหมือนกัน เขาทำไปได้ หมื่น กว่าแต้ม จะเยอะไปไหนนะครับ ซึ่งกูไม่ยอมแน่นอนนะครับ กูต้องทำให้ได้ถึงหมื่นแน่นอนภายในคลิปนี้นะ นี่จะเป็นคลิปการส่งอีเวนต์คนเดียว EP สอง โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขออนุญาตเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ของที่ใช้จะเป็นตะข่าย เอาจริงๆนะครับ มันก็ไม่มีอะไรต่างจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นี่ผมน่าจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการโละบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่ไม่ทำให้ผมนั้นส่งผลไม้ช้านะ อย่างเช่นเอ่อพุ่มกุหลาบนะครับ ที่แต่ก่อนผมปลูกเรียงมาเลย ผมก็โละออกนะครับ แล้วก็เหลือไว้ต้นน้อยๆต้นหนึ่งนะ โละต้นถั่วอะไรก็ได้นะครับ ที่มันส่งผลกระทบต่อการเก็บผลไม้ของผมออกให้หมดเลยนะยกเว้นต้นนี้นะ ต้นนี้มันดูเท่ดีนะครับเลยไม่เอาออกนะ แล้วก็มะเขือเทศนะครับผมได้ทำการปลูกเพิ่มอีก เจ็ดแสน ต้นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่ทุกคนได้เห็นก็คือมีอยู่ประมาณเอ่อ เจ็ดแสนถึงแปดแสน ต้นเลยนะเอาจริงไม่ถึงหรอกนะครับ แล้วก็มีย้ายบางอย่างนะครับ มาไว้ตรงนี้นะ อย่างเช่นพริกหยวกนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วย้ายต้นแอปเปิลนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็คือผมนะจะทำการเก็บทุกอย่างเลยนะครับ ชุดหนึ่งก่อนเต็มตัวก่อนนะครับ แล้วพอมันเริ่มเนี่ยผมก็ค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะประหยัดเวลาเนาะ โอเค เดี๋ยวผมนั้นจะดูก่อนนะครับว่ามันเหลืออีกกี่นาทีในการเริ่มอีเวนต์ เหลืออีกสิบนาทีโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะมีเวลาในการเตรียมตัวอีกเลยนะ ก็จะมีเวลาเตรียมตัวอีกตั้งสิบนาทีเลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่ผมได้ทำการเตรียมมารอบนี้นะครับ ก็จะเป็นมดม่วงห้าตัวนะครับ แล้วก็มดแดงอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่ามดแดงนี่ผมไม่แนะนำนะครับ แต่จริงๆผมไม่มีเลยเอามดแดงนะ มดแดงนะครับจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเก็บผลไม้แล้วจะได้เอ่อผลไม้นั้นก็คือเก็บผลไม้โดยที่ผลไม้นั้นไม่เสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยกว่ามดสีม่วงนะครับ ก็ ก็นะ แนะนำให้ใช้มดสีม่วงมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มเก็บต้นที่แบบว่ามันออกผลเป็นต้นอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพื่อเอ่อความรวดเร็วและง่ายเนาะ ก็คือผมน่าจะเก็บไปก่อนเลยปั๊บตรงนี้ ตรงนี้เก็บผมขอเวลาเก็บหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ายังเหลือเวลาเตรียมตัวอีกตั้งเยอะนะครับโอเคเก็บไปแล้วก็กล้วยนะครับ กล้วย กล้วยยักษ์ เอาจริงอยากเก็บกล้วยยักษ์นี้ไว้ดูนะครับ แต่ว่าทำเพื่ออีเวนต์ก่อนนะครับ ทำเพื่ออีเวนต์ก่อนนะ โอเค กระเป๋าเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รออีเวนต์มานะครับ ผมจะรออีเวนต์มานะ แล้วพออีเวนต์มาปุ๊บ ผมก็จะทำการส่งผลไม้ที่อยู่ในตัวผมไปก่อนเลยนะ แล้วก็จะวิ่งกลับไปที่สวนนะครับ เพื่อไปเก็บอีกชุดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากรอเจ้าอีเวนต์นี้มานะครับ ทุกคนมา เดี๋ยวผมจะมาตัดอีกที ตอนที่อีเวนต์มาเลยละกันนะครับ เอาล่ะ ก่อนจะถึงเวลาเริ่มนะครับ มันเหลืออีกสองนาที เดี๋ยวผมจะมาบอกแผนการรอบนี้รอบใหม่เลยนะครับ ไม่ต่าง ก็คือต่างจากรอบที่แล้วนิดนึงนะ คือรอบนี้นะครับ ผมนั้นจะไม่ได้สนผลไม้ตรงนู้นแล้วกับอะโวคาโดแล้วก็ต้นไม้อะไรพวกนี้แล้ว ผมจะมาเน้นมะเขือเทศมากกว่านะครับ เพราะว่ามะเขือเทศนี่มันยังมีโอกาสที่แบบว่าโตเร็วแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเก็บแป๊บเดียวมันก็ได้เยอะแล้วนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอเริ่มนี่ผมจะเอาชุดเอ่อหรือว่าเอาผลไม้ที่อยู่ในตัวไปขายนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเก็บแค่มะเขือเทศแล้วก็วิ่งไปส่ง แล้วก็มาเก็บมะเขือเทศแล้วก็วิ่งไปส่ง อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ยังไม่ลืมที่จะปักสปริงเกอร์ basic ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็น่าจะต้องปักแบบว่า สอง จุดประมาณนี้เนาะให้มันคุมทั้งหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเวลานะครับว่ามันใกล้เริ่มหรือยังเหลืออีกหนึ่งนาทีมันก็จะเริ่มแล้วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไหนก็จะใกล้เริ่มแล้วนะครับผมขออนุญาตมายืนตรง แม่ค้าคนนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะได้กดส่งทันทีเมื่อกิจกรรมมันเริ่มนะครับ โอเคสามสิบ วินะครับผมนั้นก็จะเริ่มใส่เจ้าผลไม้นี้เข้าไปในรถแล้วนะครับทุกคนพอผมใส่เสร็จปุ๊บผมทำการกดวาร์ปแล้วก็ไปโถมมะเขือเทศนะขออนุญาตถือสปริงเกอร์ basic หรอแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดส่งไปเลย เอ้ย เอ้ยแม่ค้าเอ้ย ไอ้ โอ้โหเสียเวลาเลยไป กลับสวน แล้วก็มาที่มะเขือเทศ กดเก็บ ปัดสปริงเกอร์ เก็บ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 ดอกเมล็ดด้วยดอกเมล็ดด้วยนั่นแหละเอาเต็ม เต็มแล้ววิ่งไปต่อวิ่งไปต่อ วิ่งไปต่อโอเคแม่ค้าแม่ค้า สวยแล้วก็กลับมาที่นี่ต่อ เก็บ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 เอาให้เต็ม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 เต็มแล้ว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 ไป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 โอ้ยอะโวคาโดกีวีงอกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้แวะเก็บสักแป๊บหนึ่งนะน่าจะทันอยู่โอเคส่งไปกันต่อ เก็บกล้วยเก็บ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 แวะแวะแวะเก็บอันนี้ด้วยแวะเก็บอันนี้ด้วย แวะเก็บแวะเก็บอันนี้แวะเก็บนี้หน่อย รอระหว่างรอมะเขือเทศมันงอกนะครับทุกคนผมจะแวะเก็บอันนี้นะแล้วก็อะโวคาโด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  อะโวคาโด เก็บเร็ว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  โอเคมะเขือเทศต่อ เต็มไป รอบนี้ที่ผมจะสังเกตตรงกลางจอนะครับว่ามันจะ max ตอนไหนนะเพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลานะครับทุกคนมาแล้ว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  ส่ง กลับเก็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 บมันมีแอปเปิลด้วยลืมเก็บ แอปเปิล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 แล้วก็มาที่มะเขือเทศต่อ โอ้ยเราได้ผลไม้ซ้ำมาเยอะมากเราได้ผลไม้ซ้ำมาเยอะมาก เต็ม มันเต็มเร็วมากทุกคนมันเต็มเร็วมากมันเต็มเร็วมาก ปึ๊บปึ๊บกด warp กลับ แอปเปิลผลไม้ ติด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  เก็บมะเขือเทศต่อมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ ปอบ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 เต็ม เต็ม ลุยต่อวิ่ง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 ต่อเวลาเหลือเท่าไหร่เวลาเหลือเท่าไหร่เจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาทีทุกคนเจ็ดนาที ส่ง ป๊าป๊าแล้วก็ปัดสปริงเกอร์นิดนึง แล้วเก็บ เต็ม ผมรู้สึกว่าเก็บมะเขือเทศนี่มันเต็มไวมากนะทุกคนโดยที่ไม่ต้องแวะไปอย่างอื่นนะโอ้ยลมหนาวมาลมหนาวมา เร็ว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 ตอนนี้เหมือนผมว่าจะยังเหมือนผมจะยังไม่เห็นคะแนนตัวเองนะครับว่าเท่าไหร่แล้วนะเก็บกล้วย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 เร็วเร็วเร็วปึ๊บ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 ต้องแวะเก็บอย่างอื่นระหว่างรอเจ้ามะเขือเทศโตนะครับทุกคนโอ้นี่ยังไม่โตเลยอะ เก็บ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  เก็บเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีกมีไม่มีเก็บมาก่อน มีไม่มีเก็บมาก่อนมะเขือเทศโตมะเขือเทศโต มะเขือเทศโตแล้วเก็บเลย ปุ๊บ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  เต็ม เต็มแล้ว วิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ใส่ไป เต็มโอ้ยลืมดู มันตาลายมากเลยทุกคนมองสังเกตยากมากนะสำหรับ มาแล้ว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 อยากเห็นคะแนนตัวเองเห็นคะแนนขอดูหน่อยห้าพันแล้วห้าพันแล้วรอบนี้เร็วรอบนี้เร็ว รอบนี้เร็วทุกคนรอบนี้เร็ว ปุ๊บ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 เร็ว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  เก็บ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 ผมจะสังเกตแค่คำว่าแม็กแล้วนะครับอ่ะลุย ตรงเราไปกันต่อ เก็บกีวีเก็บกีวีเก็บกีวี ไว้เก็บกีวี แล้วก็มะเขือเทศต่อ เต็ม มาแล้ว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  เหลือเวลาเท่าไหร่นะครับไม่ได้สังเกตเลย เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเก็บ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  ปัก สปริงเกอร์เพิ่ม เต็มเดี๋ยวผมจะปักตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าผมต้องแวะเก็บด้วยไงปักแม่งหมดไปเลย เร็ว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  เร็ว เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วหกพันห้าหกพันห้าไปส่ง กลับมา เก็บตรงนี้ด้วยตรงนี้น่าจะโตหมดแล้วปุ๊บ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  เดี๋ยวเร็วแล้วก็มีอะโวคาโดด้วยหรือเปล่ากดเก็บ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  เก็บให้หมดเก็บให้หมด น้อยหนามีหรือเปล่าไม่มีเก็บมะเขือเทศต่อ มะเขือเทศต่อ โอเคเต็ม <coughs> ตอนนี้เหลือเวลาสามนาทีแล้วทุกคน <coughs> เฮ้ย สามนาที จะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ย ปุ๊บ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  แม็กไปเลยแม็กแล้วก็ไปสิแม็กแล้วก็วิ่งสิแม็กแล้วก็วิ่งสิ วิ่ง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  ส่ง วาร์ปกลับ เก็บกล้วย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  เต็ม มันเต็มไวจังวะทุกคน แม่งเต็มอย่างไวเลยมะเขือเทศอ่ะ ผมเผลอไปเก็บอย่างอื่นเปล่าวะไม่น่าใช่แล้วทุกคนเหลืออีกสองนาทีแต้มแปดพันแล้วสองนาทีแต้มแปดพัน จะถึงหมื่นไหมจะถึงหมื่นไหมจะถึงหมื่นไหม ปึ๊บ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 เร็ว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  เต็มแล้วผมว่าน่าจะถึงนะทุกคนผมว่าน่าจะถึงนะ ตรงวาร์ปกลับ จิ้ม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  จิ้ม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 เก็บมะเขือเทศเก็บสับปะรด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  อะโวคาโดอะโวคาโด อะโวคาโดอะโวคาโด เก็บมาเก็บมาเก็บมา กีวีด้วยนิดนึงแวะเก็บกีวี ยังไม่เต็มยังไม่เต็มยังไม่เต็ม เต็มลุยต่อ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  จะถึงไหมจะถึงหมื่นไหมจะถึงหนึ่งหมื่นไหมจะถึงหนึ่งหมื่นไหม มาแล้ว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 เก้าพันแล้วเก้าพันแล้วเก้าพันแล้ว เหลือกี่นาทีไม่รู้มองไม่ทันเหลือกี่นาทีไม่รู้มองไม่ทัน เก็บแต่มะเขือเทศแล้วจังหวะนี้ผมเก็บแต่มะเขือเทศแล้วนะ มาแล้ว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 เหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาทีน่าจะทันทุกคนเก้าพันหกเก้าพันหก หนึ่งหมื่นแล้ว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 ทุกคนหนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นแล้ว มาหนึ่งหมื่นแต้มแล้วเว้ย หนึ่งหมื่นแต้มแล้วเว้ย เอาเอาเก็บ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  โอเคเต็ม ห้าสิบห้าวิห้าสิบห้าวิ ขอให้ได้เยอะขอได้เยอะขอได้เยอะขออีกขออีกขออีกกล้วยกล้วยกล้วยพริกพริกมะเขือเทศ ห้าสิบห้าวิ ห้าสิบห้าวิเอาเท่านี้แล้วกันไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วสามสิบเจ็ดเวโอ้โห โอเคทุกคน โอเคเฮ้ยจะหมื่นหนึ่งแล้วจะหมื่นหนึ่งจะหมื่นหนึ่ง จะหนึ่งหมื่นหนึ่งจะหนึ่งหมื่นหนึ่งจะหนึ่งหมื่นหนึ่ง แค่นี้พอขอหนึ่งหมื่นหนึ่งก็ยังดีขอหนึ่งหมื่นหนึ่งก็ยังดี ขอหนึ่งหมื่นหนึ่งก็ยังดี เออ หนึ่งหมื่นทุกคน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้ารอบนี้เออเยอะกว่าคลิปที่แล้วเกือบสองเท่านะก็คือเยอะกว่าตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะครับโอเคมาสี่วิดูซิว่าเราจะได้อะไร มาแล้วนะครับ honey basic sprinkler ช็อตสายฟ้าเอ่อ summer seed ก็โอ้โห อะ หมดแล้วเหรอ ฮัลโหล ข้างในมีอะไรอีกไหมเฮ้ยทำไมมันหมดเร็วจังวะทุกคนเฮ้ยผมว่ารอบเก่านี่มันได้เยอะกว่านี้นะเหมือนว่ารอบเก่าจะได้เยอะกว่านี้นะทุกคน เฮ้ยโอ้โหผมได้ seed เยอะกว่านี้อ่ะจำได้เลยได้ทั้งสามแพ็คสี่ห้าแพ็คอันนี้ได้แค่สองแพ็คทุกคน โอ้อะไหนๆให้น้อยขนาดนี้แล้วคงต้องให้ของเยอะแหละใช่ไหม อุ้ยโอ้ โอ้มันคือต้นอะไรวะทุกคน มันคือต้นอะไร มันคือต้นอะไรทุกคน มันคือต้นอะไรวะ ผมขออนุญาตลองปลูกดูก่อน มันคือต้นอะไร ผมเคยเห็นเขาสุ่มแต่ผมไม่เคยเห็นคนเขาปลูกกันไง ขออนุญาตลองเอามาปลูกก่อนแล้วฝักบัวมันอยู่ไหนวะ อ๋อ มันน่าจะเป็นต้นอันนี้ป่ะทุกคน นี่ต้นอันนี้นะ โอกาส สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออ แหม ให้น้อยแต่ก็ให้ของดีนะเนี่ย โอเค ผมว่าผมเหลือซองหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตลองสุ่มเลยนะครับว่ามันจะได้อะไร ขอแบบไม่สปอย สุ่มเลย โอ้โห เมื่อวานเลย ต้นแบบเมื่อวานเลย โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ต้นระดับ เอ่อ ระดับดีขึ้นมา นะ ได้ต้นที่มันดีขึ้นมา โอเค ก็ถือว่าเป็นของปลอบใจ นะ กูรีบตั้งนาน กูได้ต้นอันเนี้ย โอ้ แล้วมันให้ของโคตรน้อยด้วยทุกคน แม่งเอ้ย อะไรวะ รอบนี้ได้เป็นหมื่น หมื่นกว่าๆได้ของอย่างน้อยเลย โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นี่ผมทำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับ ก็เยอะกว่าคลิปที่แล้วด้วยนะ แต่ว่าได้ของน้อยจัดเลยนะ ไอ้กิจกรรมบ้าเอ้ยไม่ได้ของโคตรน้อย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับ Grow a Garden เนี่ย ก็ <coughs> ก็อย่าลืมที่จะติดตามผมด้วยแล้วกันนะคะ และคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ